สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไปมาของคุณรตีนี่แหละค่ะ แล้วก็มีคนที่รู้จักบางท่านหรือเพื่อนบางคน หรือหลายๆคนนะคะ ถามมาว่าอุ้ยเดินทางเป็นยังไงเห็นเดินทางไปมาบ่อยจังเลย เดินทางแล้วบรรยากาศการเดินทางยังไงบินกับสายการบินอะไร ค่าตั๋วเครื่องบินแพงไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยมากเลยก็คือ อย่างคุณรตีเดินทางไปประเทศเยอรมนีเนี่ยหรือเดินทางไปประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยคุณรตีต้องขอวีซ่าไหมหรือเวลาไปเปลี่ยน เครื่องบินหรือเปลี่ยนเที่ยวบินอย่างเงี้ยที่ประเทศอื่นๆในยุโรป อย่างเช่นคุณรตีบินมา อย่างบินมาเยอรมนีแต่ไม่ได้บินตรงไปลงที่ไหนสักแห่งหนึ่งเปลี่ยนเครื่องอย่างเงี้ยแล้วคุณรตีใช้วีซ่าอะไรเดินทางยังไง เดี๋ยววันนี้คุณรตีมีคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณรตีจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคำถามแรกเลยนะคะว่าการเดินทางเนี่ยเดินทางยังไงไปยังไงมายังไงนะคะ เอาเป็นว่าการเดินทางคราวนี้ของคุณรตีนะคะ คุณรตีบินมาจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะคะ บินไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะ แต่คุณรตีบินกับสายการบิน KLM ซึ่งสายการบินนี้เป็นสายการบินสัญชาติดัชคือของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือของฮอลแลนด์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการบินเนี่ยจะไม่ได้บินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็คือจะบินจากสนามบินสุวรรณภูมิ ตรงไปที่สนามบินอัมสเตอร์ดัมหรือชื่อสนามบินของเขาชื่อว่าชิโฟนหรือชิโพนอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ในใกล้ๆเมืองอัมสเตอร์ดัมนั่นแหละค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ คุณรตีก็บินจากสุวรรณภูมิ ตรงไปที่อัมสเตอร์ดัมหรือสนามบินอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเครื่องนะคะ เปลี่ยนเครื่องที่อัมสเตอร์ดัม หรือเปลี่ยนเที่ยวบิน เปลี่ยนเครื่องบินนะคะ บินจากอัมสเตอร์ดัมไปลงที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี นะคะ อันนี้คือการบินแบบไม่ได้บินตรง ไม่ได้นั่งยาวครั้งเดียวไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตเลย คือบินไปที่สนามบินหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเครื่อง แล้วก็ต่อเครื่องอีกจากสนามบินหนึ่งไปถึงสนามบินปลายทาง คือสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ แล้วอย่างบางท่านเนี่ยถามว่าเวลาบินอย่างเงี้ยทำไมต้องไปเปลี่ยนเครื่องบินที่ สนามบินประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ อันนี้คำตอบก็คือถ้าเราบินกับสายการบินอะไรนะคะ ส่วนมากเลยเขาจะบินตรงไปที่ประเทศแม่ของเขาหรือประเทศที่เป็นเจ้าของสายการบินนี่นะคะ บินตรงไปตรงนั้นก่อน หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องบินแล้วก็บินไปที่ ประเทศปลายทางหรือสนามบินปลายทาง แล้วแต่ว่าเที่ยวบินที่เราซื้อเนี่ยจะมีเปลี่ยน กี่ครั้งนะคะ ส่วนมากเลยที่คุณรตีบินก็คือเปลี่ยนแค่1ครั้งนะคะ อย่างเช่นถ้าเราบินกับสายการบิน KLM ตามที่คุณรตีบอกไปแล้วก็คือเป็นสายการบินสัญชาติดัชของประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ ก็บินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่สนามบินอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์หรือประเทศเนเธอร์แลนด์ ต่อจากนั้นเราจะบินต่อไปที่ไหน แล้วก็เปลี่ยนเครื่องไป ต่อนะคะ แต่ทีนี้สมมุติว่าเราบินกับสายการบิน Air France เราก็บินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปลงที่สนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องอีกเช่นกันนะคะ ก็บินต่อไปยังสนามบินปลายทางที่พวกเราจะไป นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนเครื่อง แล้วถ้าถามว่าบินไปประเทศเยอรมนีเนี่ยมีบินตรงไปเลยไหม คำตอบก็คือมีค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะบินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปยังสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เราก็เลือกบินกับสายการบินไทยหรือไทยแอร์เวย์อะไรเนี่ยนะคะ เขาจะบินตรงเลยค่ะ มีบินตรงเลยนะคะ กับสายการบินลุฟฮันซาหรือลุฟหันซาซึ่งเป็นสายการบินของประเทศเยอรมนีนะคะสองสายการบินนี้เขาจะบินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี หรือจะมีบางสายการบินที่บินตรงไปลงที่มิวนิกหรือบางสายการบินก็จะบินตรงไปลงที่ เบอร์ลินประเทศเยอรมนี อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ โดยที่เราบินแบบไม่ตรงนะคะ ไม่ใช่ direct flight คือเราบินแบบไปเปลี่ยนเครื่อง เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเคยถามมาว่า อ๋อ ไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบเหรอ ไปเปลี่ยนเครื่องที่ปารีสเหรอ หรือไปเปลี่ยนเครื่องที่บาเรนเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะคำตอบก็คือการไปเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราบินกับสายการบินอะไร นะคะ ถ้าอย่างที่คุณรตีบอกไปแล้ว ถ้าเราบินกับสายการบิน Air France เราต้องไปเปลี่ยนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่สนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลนะคะ ถ้าเราบินกับสายการบิน KLM เป็นของฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เราก็ไปเปลี่ยนที่สนามบินอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ถ้าเราบินกับสายการบินเอมิเรตเราก็ต้องไปเปลี่ยนที่สนามบินดูไบ ถ้าเราบินกับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เราก็ต้องไปเปลี่ยน เครื่องบินที่สนามบินโดฮาประเทศกาตาร์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะบินตรงก็คือไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง นั่งอยู่ในเครื่องบินยาวเลยค่ะ 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้คือวิธีการนั่งเครื่องบินเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วอีกคำถามหนึ่งถามว่าค่าตั๋วแพงไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ 1 ระยะเวลาในการซื้อตั๋วหรือ ชนิดของตั๋วนะคะ มันจะมีหลายแบบ 1 ตั๋วที่คืนได้ 2 ตั๋วที่คืนไม่ได้ 3 ตั๋วที่เลื่อนได้แบบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม หรืออะไรมันจะมีหลาย option นะคะ เพราะฉะนั้นค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ 1 ระยะเวลา หรือช่วงเวลาที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินนั้นๆ หรือช่วงเวลาที่เราเดินทางนะคะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินแต่ละช่วงแต่ละเดือนหรือแต่ละวันเนี่ยราคาจะไม่เท่ากัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับค่าของการแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยนะคะ ถ้าเงินขึ้นเงินลง ตั๋วเครื่องบินก็จะขึ้นลงตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยนะคะ 2 ขึ้นอยู่กับชนิดของตั๋วนะคะ ตามที่คุณรตีบอกไปแล้วซื้อตั๋วประเภทไหน ประเภท ที่คืนตั๋วได้หรือประเภทเลื่อนตั๋วได้แบบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรประมาณนี้มันจะมีหลายรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่ ก็ตอบได้แค่ว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณรตีบอกไปแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาขึ้นอยู่กับ ชนิดของตั๋วนะคะ บางทีเนี่ยถ้าช่วงซัมเมอร์หรือช่วงปิดเทอมของยุโรปเนี่ยนะคะ ค่าตั๋วจะแพงอะไรประมาณเนี่ยหรือช่วง high season ในประเทศไทย ที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยเยอะๆ ค่าตั๋วก็จะแพงนะคะ แต่ตามที่คุณรตีพูดไปแล้วนะคะว่าเท่าที่คุณรตีเคยสังเกต ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยถ้าเราซื้อตั๋วไปกลับเริ่มต้นจากประเทศไทย จากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่ไหนสักแห่งแล้วก็กลับ อันนั้นค่าตั๋วจะแพงกว่าที่เราซื้อเริ่มต้นจากประเทศเยอรมนีไปประเทศไทยแล้วก็กลับมา อันนี้เท่าที่คุณรตีสังเกตนะคะ หรือว่าท่านอื่นๆมีความคิดเห็นยังไง การในการเดินทางนะคะหรือว่าค่าตั๋วเคยซื้อยังไงบ้างนะคะเล่าสู่กันฟังเขียนลงมาในคอมเมนต์เลยนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวและวิธีการในการเดินทางในการซื้อตั๋วเครื่องบินในการที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศแบบ direct flight หรือบินตรงหรือว่าต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วคุณรตีขอเสริมอีกนิดนึงนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยบอกว่าชอบบินตรงค่ะไม่ชอบเปลี่ยนเครื่อง นะคะคนที่บอกแบบนี้เขาจะมีเหตุผลของเขานะคะว่าบางคนก็จะบอกว่าขี้เกียจลุกขี้เกียจออกไปจากเครื่องบินแล้วก็ขี้เกียจไปเดินหาอีกว่าเราจะไปขึ้นเครื่องที่เกตอะไรต่อไปหรือไปขึ้นตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะบางท่านก็จะมีเหตุผลแบบนี้หรือบางท่านอาจจะบอกว่าเปลี่ยนไม่เป็นอ่านไม่ออกนะคะคือไม่รู้จะอ่านตรงไหนยังไงแล้วจะเดินไปที่เครื่องบินลำใหม่ได้ยังไงนะคะอันนี้เป็นเหตุผลของแต่ละท่านท่านชอบแบบไหนบางคนก็บอกว่าอุ้ยชอบแบบเปลี่ยนเครื่องเพราะว่าอย่างน้อยได้ออกไปจากเครื่องบินลำที่หนึ่งหรือเที่ยวบินที่หนึ่งแล้วออกไปเดินชม สนามบินของเขาไปชมดิวตี้ฟรีของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันแหละค่ะบางคนก็ไม่ชอบออกไปเดินเพราะฉะนั้นใครจะเลือกบินตรงหรือบินแบบเปลี่ยนเครื่องก็ขึ้นอยู่กับความชอบหรือขึ้นอยู่กับราคาตั๋วที่เราต้องการจะซื้อนะคะ วันนี้คุณรตีก็ไขข้อข้องใจของหลายๆท่านนะคะว่าการเดินทางเนี่ยเดินทางยังไงซื้อตั๋วเครื่องบินยังไงบินตรงยังไงเปลี่ยนเครื่องยังไงนะคะวันนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมานะคะคุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอดนะคะ หวังว่าเรื่องที่คุณรตีเล่าสู่ฟังหรือคลิปในช่อง YouTube ของคุณรตีเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะก็มีคละเคล้ากันไปพากินพาเที่ยวพาแบบไปแบบไร้สาระก็มีหรือพาไปแบบมีสาระก็มีมีเกร็ดความรู้มาเล่าให้ฟังก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะก็หวังว่าจะได้รับกำลังใจจากทุกท่านยาวๆไปนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกแรงใจทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรอชมนะคะว่าคุณรตีจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยสมหวังทุกประการทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ